อัปเดตข่าวของสาวๆ Blackpink นะคะ อุยตายเพิ่งเห็นนะคะว่าพ่องูค่ะ มีแอบปันใจนะไปกดไลค์ให้กับรูปใน ไอ จี ของพี่ซูด้วยนะคะเนี่ย แซวเล่นแกขำๆนะ คือปกติเนี่ย ไอ จี ของ Djsnake ค่ะ แกก็มีการกดติดตามนะคะ ทั้ง สี่ สาว Blackpink ทั้ง สี่ คนอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่บ่อยหรอกนะคะ ที่จะได้เห็นแกค่ะ เข้าไปกดไลค์นะในรูปของสาวๆ member คนอื่นๆ เอาจริงๆเนี่ยแอดก็ไม่เคยเห็นนะ เพิ่งจะมาเห็นครั้งนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ก็ปกตินะคะก็จะกดไลค์นะให้เฉพาะกับรูปของน้องลิซ่านะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ ก็เห็น ดีเจงูค่ะ มีการไปกดไลค์นะ ให้กับรูปของพี่ซูรูปนี้ด้วยนะคะอ่ะก็ไม่ว่ากันเนาะรูปเส้นนี้ของพี่จีซูนะ ต้องบอกว่าสวยออร่ากระจายค่ะ และดีเจงูค่ะ ก็ยังมีการไปกดไลค์นะ ในโพสต์รูปนี้นะคะของน้องลิซ่าอีกด้วยค่ะ ส่วนนะคะข่าวถัดมาค่ะ ก็เป็นภาพของเจนนี่นะคะ ที่เธอค่ะไปขึ้นปกนิตยสาร W Korea นะคะ โอ้โห เห็นภาพแล้วก็ท่าโพสของเธอต้องบอกว่าแซ่บซีดจริงๆค่ะ เห็นแล้วร้องอื้อหือกันเลยทีเดียวนะคะ ไม้เรียวในมือเนี่ยสั่นกันเลยทีเดียว โอ้ยแซ่บมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะ no bra ซะด้วยนะคะ โอ้ก็เข้าใจอยู่นะคะว่ามันเป็นแบบอินเตอร์เนาะ แต่ว่าบลิงอย่างเราเนี่ยก็มีแอบเสียวไส้ไม่น้อยเลยค่ะคุณผู้ชม เบาได้ก็เบานะคะ อย่าเกี้ยวแอดเนี่ยเห็นแล้วก็แทบจะเป็นลมค่ะ ส่วนรูปใสๆนะคะ โทนใสๆของเธอก็น่ารักอีกเช่นเคยค่ะอ่ะ ใครชอบเล่มนี้นะคะ ก็รีบไปตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวดีเนาะ อันนี้เป็นข่าวดีของหนุ่มๆวงวินเนอร์นะคะ เห็นเข้ามาประกาศแล้วนะคะว่าจะมีการ comeback ค่ะในวันที่ ห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ เราก็ได้แต่หวังเนาะว่า Blackpink ค่ะจะเป็นคิวถัดไปนะคะ ก็เห็นทาง จี คิว ค่ะ ก็มีการขึ้นบทความเหมือนกันนะคะ บอกว่า Blackpink ค่ะน่าจะ comeback ประมาณเดือน แปด นะคะ ก็คือสิงหาคมนั่นเองค่ะแอดก็เอาข่าวของสาวๆ Blackpink มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า